ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ติดตามด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็อยู่กับ spookpuii channel เช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะพี่ก็อยู่ในเกม Roblox ค่ะ เป็นเกมสร้างเกาะในการเอาชีวิตรอด อี พี สอง แล้วนะทุกคน คือเราเล่นมาแปดวันแล้วนะทุกคน สิ่งที่พี่เข้าใจก็มีอีกหลายเรื่อง และสิ่งที่พี่ไม่เข้าใจก็มีอีกหลายเรื่องนะคะ พร้อมแล้วเราไปกันเลยดีกว่าค่ะทุกคน ทุกคนคะสิ่งของนี้คือสามารถอัพได้ทุกอย่างเลยเนอะเวลาเราอัพนะคะ เราก็กดไปที่สิ่งของสิ่งนั้น แล้วก็มีการอัปเกรดเห็นไหมคะ แล้วก็จะเป็นจำนวนไม้ที่เราต้องใช้เนอะก็คือ หมื่นสองพัน นะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้พี่ยังไม่มั่นใจเลยว่าอัพโต๊ะไปเรื่อยๆนะมันช่วยอะไรนะทุกคน ใครรู้ก็คอมเมนต์บอกพี่ทีนะคะ เพราะว่าเนี่ยพี่อัพจนเลเวลเต็มแล้วนะคะ นี่ก็คือเลเวลที่ห้าของเรานั่นเอง เห็นไหมคะ เลเวลที่ห้าของเราก็คือยังใส่คนได้ปกตินะคะ ทุกคน แล้วก็มีการบวกนะคะ นี่คือเห็นไหมคะ รูปบวกตรงนี้ เราก็สามารถคลิกคนของเราใส่ได้เลยค่ะ นี่ แล้วก็กดไปเลยค่ะตรงนี้ ชึบ เห็นไหมคะ ก็จะเพิ่มมานะคะ เราก็กดไปเลยค่ะ เหมือนเหมือนบังคับให้เขานั่งโต๊ะเนี้ยอะไรประมาณนี้ค่ะ ตรงเนี้ยพี่ก็ไม่มั่นใจนะ ก็คือเวลาเราบังคับให้เขานั่งเขาก็นั่งนะ เวลาแบบว่าถึงเวลาเที่ยงนะคะ กลางวันอย่างเงี้ย เขาก็มานั่งกินอาหารนะคะ กดใส่ไปให้หมดเลย โอเคค่ะ ตอนนี้เราก็ครบเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็อาหารนะคะ เราก็สามารถอัพได้นะ ไม่ใช่สิ ไม่ใช่อาหาร คือจุดที่ทำอาหารห้องครัวอะไรแบบเนี้ย เนี่ย คือสามารถอัพได้เวลสามนะคะ แล้วพี่อยากจะบอกว่าระยะเวลาในการทำมันนานมากเลยอะ มันมีวิธีแก้ไหมทุกคน นี่คืออัพสูงสุดแล้วนะ ทำอาหารทีเป็นนาทีเลยค่ะทุกคน เอ๊ะ ทุกคน ตอนนี้ก็หมดเวลากลางคืนแล้วใช่ไหมคะทุกคน เห็นไหมคะ ทุกคนจะต้องหลับกันแล้วนะ แต่มันมีรูปโจรสลัดขึ้นมาเห็นไหมคะ ข้างบนค่ะ ก็คือเขาจะบอกว่ากำลังมีโจรสลัดบุกมานะคะ เราต้องทำการเตรียมนะคะ เตรียมตัวรับมือ แต่เราก็มีทหารอยู่แล้วนะ เห็นไหมคะทุกคน ที่อยู่บน <laughs> บนแท่นเนี่ย ทุกคนเขาก็จะช่วยเราโจมตีโจรสลัดนะคะ ถามว่าโจมตีโจรสลัดเราได้อะไรนะคะ ก็คือหนึ่งป้องกันลูกเรือ ไม่ใช่ลูกเรือสิ ป้องกันคนของเรานะคะ ไม่ให้เสียชีวิตนะคะ แล้วก็ได้รับเงินนะ ถ้าเราเป็นผู้ชนะเราก็ได้รับไม้มานะคะ ก็แล้วแต่ดวงว่าจะได้เยอะได้น้อยเหมือนกันนะทุกคน โอเคค่ะ จะมาทางไหนนะ อ๋อ เขาเลื่อนเวลาทุกคน มีการเลื่อนเวลาได้ด้วยเหรอเนี่ย คือเขาจะมาตอนนี้นะคะ เห็นไหมคะ เขาเปลี่ยนใหม่แล้วค่ะ เวลาก็ค่อยเดินไปเรื่อยนะคะ ตอนนี้ก็ถึงเวลากลางคืนแล้วนะคะ ทุกคนก็เริ่มทยอยนอนกันแล้วเนอะ เรามาอัปเกรด โอ้ นอน นอน นอนในเล้าเลยเหรอ เรามาอัปเกรดแกะ แกะกันดีกว่าค่ะ โอเคค่ะ กดอัพไปเลย เอ้ย ไม่ใช่กดคนสิ อ่า จะใช้ หมื่นแปดนะคะ ทุกคน แล้วก็กดอัพไปค่ะ ชึบ ตอนนี้เราก็มีแกะมาห้าตัวแล้วค่ะ ถามว่าแกะเอาไปทำอะไรนะคะ แกะกับข้าวนะคะ นี่ข้าวของเรา เอาไว้ทำเป็นอาหารนะทุกคน นี่ เราสามารถกดได้ที่กระเป๋าเลยค่ะ โอ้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 ย นี่กดที่กระเป๋าค่ะ กดไปเลย เห็นไหมคะ ตรงนี้จะเป็นคลังสินค้าของเรานะ แต่พี่ก็ไม่เข้าใจนะว่าไอ้ดาบ ไอ้เบ็ด ไอ้เคียวเกี่ยวข้าวเนี่ยมันคือมันสามารถใส่ในอุปกรณ์ของเราได้ไหม ตรงนี้นะคะ อุปกรณ์นะคะ เราได้มาจากตรงนี้นะคะ เหมือนเป็นแท่นตีแบบพวกอุปกรณ์นะคะ แต่พี่ไม่มั่นใจตอนนี้พี่อัพได้เท่าไหร่แล้ว อ่า อัพจนเต็มแล้วนะคะ ก็คืออัพจนได้เวลห้าแล้วนะคะ ทุกคน แต่ไม่รู้ ตอนนี้เรือพี่ก็อัพเต็มแล้วนะ อย่างที่พี่บอกนะคะ ถ้าเราจะอัพเรือนะคะ เราต้องอัพไอ้ตรงเนี้ย ไอ้แท่นตกปลาให้ได้เวลห้าก่อนนะคะ เราสามารถถึงสามารถอัพเรือให้ได้เวลห้านะคะ แล้วก็ เวลห้านะคะ สามารถนั่งได้สี่คนค่ะ โอ้โจรสลัดกำลังมาทุกคน ยิงปืน จุดพลุ โอเคค่ะทุกคน ทหารของเราเตรียมตัว มาแล้วทุกคน เราจะสังเกตได้ไงโจรสลัด ไหนอะ ไปไหนแล้ววะ เอ้า มันจะมีหลอดเลือดขึ้นนะทุกคน ทำไมพี่ไม่เห็นอะ เอ้า ขึ้นประตูทะลุมิติไปอีก อ้า ตาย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  อยู่ไหน โจรสลัด เจ้าโจรสลัด นี่ไง เห็นทุกคนเห็นเลือดไหมคะ นี่เลือดคือโจรสลัด ที่มันเป็นหลอดเลือดอะโอ๊ย แล้วฉันจะขึ้นบ้านทำไม รู้สึกฉันจะหล่น อ้าว โอเคค่ะ ทหารของเราบุก ไม่ใช่บุกสิ โจมตีชนะไปแล้วนะคะ เห็นไหมคะ เราก็จะได้ไม้มานะคะ ก็เหรียญมาค่ะ เราก็เรียกร้องไป ก็คือ ยูวิน ยูชนะแล้ว โอเคค่ะ ทหารของเราก็พี่ก็จะทำทุกจุดเลยนะคะ ก็คือ ซ้ายขวาหน้าหลังเลยนะคะ ให้ช่วยดูแลค่ะ โอ้ย ดูคนนี้นอนดิ เฮ้ย มันได้ยังไงเนี่ย อ่า โอเคค่ะทุกคน มาดูการอัปเกรดกันต่อดีกว่า ไฟนี่อันนี้พี่น่าจะอัพเต็มแล้ว ก็เหมือนทำให้สว่างมากเพิ่มขึ้นค่ะ ก็ไม่ได้ช่วยอะไร ช่วยให้สว่างค่ะทุกคน ก็มีอะไรมั้งล่ะและอ๋อ ไอ้ป้อมปราการทหารก็มีไอ้อัปเกรดเสร็จแล้วนะคะ ก็คืออันนี้ค่ะ ตอนแรกพี่นึกว่าจะดึงได้สองคนหรือสามารถใส่อุปกรณ์ที่เราตีมาได้นะคะ แต่คือมันมันไม่มีช่องให้ใส่เลยทุกคน ต่อให้คลิกที่คนนะคะ เอ๊ะ เดี๋ยวลองลองดูสิ อันนี้ อ้ายก็ไม่ได้อะ ใส่อะไรไม่ได้ อ้าว ทุกคน รู้แล้ววิธีการใส่ก็คือ โอเคค่ะ เราคลิกไปที่ทหารของเรานะคะ แล้วก็คลิกไปที่ดาบเลยค่ะ แล้วก็กดดาบไปเลยค่ะ ปุ๊บ โอ้ ดาบจะเรืองแสงอะไรขนาดนี้เนี่ย ไปค่ะ ไปเปลี่ยนกัน เปลี่ยนกันให้ครบทุกคนเลย รู้สึกมันใต้บ่อน้ำเนี่ย ก็ยังหาประโยชน์ไม่ได้นะคะ มันเอาไว้ทำอะไร พี่ไม่เห็นว่าใครจะเดินกินคะ อ๋อ ทุกคนเห็นประตูเรืองแสงตรงนี้ไหมคะ ก็คือที่พี่พาดขึ้นไปนะคะ คือเรามาตรงนี้ใช่ไหมคะ ก็คือเหมือนจุดซื้อขายค่ะ เหรียญอะเหมือนเรางงใช่ไหมคะว่าเหรียญอะเอาไว้ทำอะไร ใช่แล้วค่ะ เหรียญเอาไว้ซื้อคนนะคะ ชึบ ก็คือเรามาคลิกดูได้เลยว่าคนนี้เขาต้องการแบบว่าให้เรามีชีวิต สี่วันเหรอ แล้วถ้าเรากดอะโอ้ยเวลห้าเราไม่ต้องการแล้วค่ะทุกคน เพราะคนเราส่วนใหญ่อะก็คือเวลสี่เวลห้าเวลหก แล้วก็พี่ก็ไปช็อปเวลสิบมาแล้วนะคะ ก็คือตรงนี้ ตรงนี้จะใช้เหรียญซื้อนะคะทุกคน แต่ละคนจะไม่เหมือนกันนะ ทุกคนอ่านให้ดีๆนะคะ แต่ส่วนมากก็จะเป็นภาษาอังกฤษหมดเลย อันนี้แต่ก็มีรูปให้ดูนะทุกคน เราสังเกตรูปก็ได้ เห็นไหมคะ อันนี้ก็คือเกี่ยวกับตกปลานะคะ ก็คือเขาจะตกดี อันนี้ก็ตัดไม้นะคะ ก็แล้วแต่ค่ะ อันนี้ก็เป็นทหารนะคะ อ่า เวลาเราจะลงนะคะ เวลาเราจะออกคือคือเราลงไปเลย เราก็จะมาที่เกาะเรา แล้วพี่ก็มาสอนการอัพคนด้วยค่ะ การอัพคนนะคะ ให้เรากดไปที่คนใดคนหนึ่งเลยนะคะ ที่เราต้องการอัพ แต่ถ้าเราไม่รู้ว่าใครที่สามารถอัพได้แล้ว เราสามารถคลิกตรงนี้ได้นะคะ ข้างบนนี่เป็นรูปคน ชึบ เห็นไหมคะ ตอนนี้คนพี่ อ๋อ นี่ค่ะ ไบอันค่ะ ไบอันสามารถอัพได้ค่ะ ก็คือมีลูกศรตรงนี้ เห็นไหมคะทุกคน เอ้า มือลั่นอีก เห็นไหมคะ เราก็คลิกไปที่ไบอันเลยค่ะ ตอนนี้ไบอันเวลหกแล้วค่ะ พี่ยังหงุดหงิดจากการกดหน้าจอมากเลย มันกดไม่ค่อยจะติดเลย ก็คือเราจะบวกนะคะ ก็พลังมือ พลังเท้า แล้วก็ความคิดหล่อไฟอ่ะ ก็คือเราก็บวกไปเลยค่ะ กดบวกนะคะทุกคน ชึบ อ่า เห็นไหมคะ มันก็จะไม่สามารถกดบวกได้อีกแล้วค่ะ เพราะไบอันเวลอยู่ได้ที่หกเท่านั้นค่ะ โอเคค่ะ ก็จะเช้าแล้วนะคะทุกคน อ่า ตอนนี้เงินเราก็ได้มา ไม่ใช่เงินสิไม้ เราต้องทำไม้ในการขยายเกาะนะคะทุกคน โอเคค่ะ แล้วก็มาขยายกันดีกว่า คือแบบว่ามันแพงมากเลยนะทุกคน ของทุกอย่างทำไมมันแพงเช่นนี้ เห็นไหมคะ ตั้ง สองหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย โอ้ยโอ้ยโอ้ยมือลั่น กดไปค่ะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ ก็คือเราเหมือนทำงานขยายเกาะ ทำงานขยายเกาะ ประมาณนี้เลยค่ะทุกคน แล้วก็แกะดูซิว่าเราอัพสูงสุดยัง อ้าวยังอัพได้อีกเหรออุ้ยสามหมื่นสอง ทำไมมันแพงเช่นนี้ล่ะอ่ะเราสามารถเช็คของได้นะคะ อย่างที่พี่บอกนะคะ กดไปที่กระเป๋าค่ะ เราก็ดูนะคะว่าข้าวเรามีเท่าไหร่ เนื้อเรามีเท่าไหร่ ปลาเรามีเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวพี่จะไปเปลี่ยนเบ็ดให้ คนตกปลาด้วย แต่คุณคงต้องเปลี่ยนตอนเช้าแล้วแหละ เพราะคนตกปลาพี่นอนไปเรียบร้อยแล้วค่ะ กลางคืนนะคะ ก็จะไม่มีอะไรนะทุกคน ก็แบบว่า ก็เหมือนเราก็จัดของจัดอะไรไปดูอะไรไปอัปเดตอะไรไป เพราะกลางคืนคนงานเราจะไม่ทำงานนะคะ เงินเราก็จะไม่มี แล้วก็จะไม่สามารถสร้างอะไรเพิ่มเติมได้นะคะ ตอนนี้เวลาเริ่มนับถอยหลังแล้วค่ะ เรามาส่ง เรือส่งของไปกันเลยดีกว่าค่ะ ไปค่ะ กดไป โอเคค่ะ เขาไปแล้วค่ะ กลางคืนนะคะ พี่จะไม่ค่อยออกหาคนเท่าไหร่นะ มันมองไม่ค่อยจะเห็นเลย <laughs> สายตาพี่ไม่ค่อยดีเลย เอ้ยทุกคน ตอนนี้กำลังเช้าแล้ว แอะทุกคนเริ่มตื่นกันแล้วนะคะ อาจจะมีงวงเงียงวงเงียกันบ้าง แต่ตื่นมาก็ขยันขันแข็งกันเลยค่ะ ก็ทุกคนจะมีหน้าที่นะคะ แบบว่าคนไหนตัดไม้ก็ไปตัดเลยค่ะ คนไหนแบบว่ามาทำอาหารก็ตื่นขึ้นมาทำอาหารกันต่อเลยค่ะ เราจะดูจำนวนอาหารของเราตรงหม้อนี่นะคะ แล้วก็ประชากรของเราดูซิว่าพอหรือเปล่า แต่ส่วนมากก็จะไม่พอค่ะ พี่ติดตรงอาหารอย่างเดียวเลยอะ อย่างอื่นคือไม่มีปัญหาเลยนะคะ โอเคค่ะ เราไปใส่ โอ้ยโอ้ย <laughs> เราไปใส่เบ็ดให้คนตกปลาเราดีกว่าค่ะ ก็คลิกไปที่ตัวเขานะคะ คลิก แล้วก็เปลี่ยนเบ็ดนะคะ เป็นอันนี้ อ่า งานนี้หวังว่าจะตกปลาได้ตัวใหญ่ๆนะคะ อุ๊ย ทุกคนเห็นกล่องนู้นไหม กล่องอันเนี้ยมันเรืองแสงเห็นไหมคะ มันไม่ใช่กล่องแบบธรรมดา คือมันดีมากเลยนะ ของมันอาจจะ drop แบบว่า work นะคะ คือหลายอย่าง กดไปเลยค่ะ อ่า เราได้คนเวลแปดมาด้วยเห็นไหมคะ แล้วก็ได้ไม้มาตั้งหนึ่งหมื่นเนี่ย พี่แนะนำเลยกล่องเนี้ย นี่ก็คือการหาเงินเนี่ย เออเหมือนเราจะเห็นนะคะ อยู่ใต้ อยู่ข้างใต้ พยายามไปเอาซะ นี่น่าจะไม่อยู่ข้างใต้ น่าจะอยู่อีกฝั่งแน่เลย ไม้มาอีกหนึ่งหมื่นนะคะ ก็คือ ค่ากล่องแบบนี้หล่นตามบ้านเรานี่คือรวยเละเลยค่ะ <laughs> แต่รวยเละไม่ได้นี่สิ อ๋อเรามาอัพฟาร์มแกะกันดีกว่า ว่าอัพสูงสุดเราจะเป็นยังไง เดี๋ยวว่าอัพไปเลยสะเออเออเออสามหมื่นสองเงินเรายังไม่พอทุกคน ตอนเช้าแล้วค่ะทุกคน เราไปทำอย่างอื่นกันดีกว่า เดี๋ยวเราขอเช็คของแป๊บหนึ่งนะคะ เคียว เออ ใช่ค่ะ เราต้องใส่เคียวนะคะ เคียว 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 ไปที่ปุ๊บ แล้วก็เปลี่ยนเคียวให้เขานะคะ เขาจะได้แบบว่า น่าจะได้เพิ่มขึ้นแน่เลยทุกคน ไม่มีความคิดอะไรมากเลย คนคนนี้ก็จะแบบว่าขึ้นว่าฟาร์มเลยนะ เราก็พิมพ์ไปเลยฟาร์มสองดีกว่าค่ะ เพราะเรามีแล้วหนึ่งฟาร์ม เห็นไหมคะ เราเปลี่ยนชื่อตรงนี้นะคะ กดเปลี่ยนตรงนี้ได้เลย แล้วเราก็โอเคเลยค่ะ ก็คือเปลี่ยนชื่อสำเร็จนะคะ แล้วเราก็ให้เขามาทำงานเลยค่ะ แต่คือเขาไม่มีเคียว ฉันสงสารเขาเสียเหลือเกิน พอฉันเอาเคียว โอ๊ย ได้แล้วทุกคน โอเคค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็จะมาหาฟาร์มคนที่สามกันดีกว่าค่ะ เราก็มานั่งดูกันดีกว่าค่ะ ยา แล้วเราก็ให้เขาทำงานเลยค่ะ เฮ้ย ตอนนี้เราได้เงินมาเยอะมากแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาอัพฟาร์มแกะกันต่อดีกว่าค่ะ อ่า ก็คือเวลสุดท้ายแล้วนะคะ ก็คือเวลห้า อัพไปเลย ก็ได้มาหกตัวนะคะ ก็เหมือนอัพ อัพตัวเพิ่มขึ้น ก็สูงสุดเกมนี้น่าจะอยู่ที่เวลห้านะคะ ลองคลิกเข้าไปสิ เห็นไหมคะทุกคน ก็เงินเราก็จะหมดแล้วนะคะ ก็จบไปแล้วนะคะ ในบ้านก็จะทำนองนี้นะคะ เดี๋ยวเราขอดูคลังแป๊บหนึ่งนะคะ อุ้ย เคียวยังเหลืออีกอันน่ะ เดี๋ยวขอไปเปลี่ยนก่อนนะคะทุกคน ก็คือเวลาเปลี่ยนนะคะ ก็คือเราไปคลิกที่ตัวเขาเลยเนอะ คลิกตัวที่ฟาร์มหนึ่งอ่ะ ตอนนี้พี่คลิกตัวที่ฟาร์มหนึ่งนะคะ ก็จะขึ้นมา แต่มันขึ้นยากมากเลย แล้วเราก็ใส่ให้เขาไปเลยนะ เรียบร้อยค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ฝั่งนี้พี่ก็ไม่รู้ว่าเขาทำอีท่าไหนนะ พี่ไม่รู้ว่าเขากำลัง รออะไรหรือเปล่า เห็นไหมคะ ก็คือ เหมือนขาดไอ้นี่เหมือนเขาต้องขุดเหรอ ไม่มั่นใจอะทุกคน ตรงนี้ไม่เข้าใจเลย โอเคค่ะ เราไปทะเลกันดีกว่านะคะ ทะเลนะคะ ก็เป็นจุดดีอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือ แหล่งหาเงินดีๆนั่นเองค่ะ หาคนแล้วเราสามารถยังหาเงินได้นะคะ เห็นไหมคะทุกคน ยิ่งเจอฉลามแบบเนี้ย ให้เรายกอุปกรณ์ขึ้นมาเลยค่ะ นี่ก็คืออันที่สอง แล้วก็ยิงไปที่ฉลามเลยนะคะ เห็นไหมคะทุกคน กล่องก็จะแบบขึ้นมา แล้วของเราก็จะได้เยอะมากเลยนะ เห็นไหม ยิงให้ตายไปเลย เห็นไหม เราก็จะได้แบบว่าไม้เหรียญแล้วก็กล่องนะคะ แล้วก็สามารถเก็บกล่องได้เลย กล่องนะคะ เราไม่จำเป็นต้องไปโดนแบบเป๊ะๆก็ได้ เราไปแบบว่าแค่เฉียดๆแค่เนี้ยก็ได้แล้ว เห็นไหมคะ นี่คือของที่เราได้มานะทุกคน เห็นไหมคะ ก็คือเจอฉลามเราไม่ต้องไปหนีเลยค่ะ นั่นแหละคือแหล่งขุมทรัพย์ที่ดีเลยทุกคน ต่อไปนะคะ ก็คือเหมือนแบบว่าคนจมน้ำนะคะ ไม่ใช่ว่าเราจะเจ็บ ไม่ใช่ใช่ว่าเราจะเจ็บ เจ็บเฉยเลย ไม่ใช่ว่าเราจะเก็บได้ทุกคนนะคะ ก็คือ เราต้องแบบว่า มันเนี่ยต้องมีสีเขียวๆแบบเนี้ย เราถึงจะไปเก็บได้นะคะ แล้วก็ เจอใครลอยอย่างเงี้ย เก็บไม่ได้นะทุกคน <laughs> ต่อให้อยู่ตรงหน้าเรา เราก็ไม่สามารถแบบว่ารับเขาขึ้นมาบนเรือได้นะคะ ก็จะประมาณนี้เนอะ ก็แล้วก็ถ้าเรามัวแต่แบบว่าเก็บเสร็จแล้วใช่ไหม แล้วก็แบบว่าฟาร์มกล่องเพลินๆอะไรประมาณเนี้ย คนหายนะทุกคน มีเวลาหายนะ ขนาดอยู่บนเรือไม่รู้หล่นเรือไปตอนไหน โอเคค่ะ ไปเก็บกล่องต่อเลยดีกว่า ไป อุ้ย มีคนอยู่ตรงนั้น เราไปช่วยเขากันดีกว่า แล้วก็คนนะคะ ทุกคน เหมือนแบบว่าเกมมัน มันจะมาให้แบบว่าเป็นคนคนเดียวกัน เราก็จะทำการแย่งนะคะ แต่เราจะไม่แย่งเขาดีกว่าค่ะ เพราะเขาบรรจุได้แค่คนเดียวเอง เขาสามารถแย่งขนาดนี้แล้ว เราไปแย่งเขานี่ก็แบบว่า จะโหดร้ายเกินไปไหม ตอนนี้เราก็ถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ เห็นไหมคะ ว้าว ตอนนี้คนของเราก็เริ่มหิวกันแล้วนะ เราสามารถเช็คคนได้นะว่าหิวไม่หิวหรือยังไง เราก็กดไปที่คนไหนคนนั้นเลยค่ะ กดไป แต่พี่ชอบกดส่วนรวมนะคะ ก็คือกดตรงนี้ มองรวมๆเลย เห็นไหมคะ ปึ๊บ มันกดไม่ค่อยจะติดเลย มันเป็นที่โทรศัพท์หรือเป็นที่เกม เห็นไหมคะ ก็จะมีแบบว่าหัวใจ กระเพาะอาหารก็คือน่าจะเป็นความหิวนะทุกคน เห็นไหมคะ ก็อุ้ยต้องคนนี้ฟาร์มหนึ่งเห็นไหมทุกคน ฟาร์มหนึ่งนี่หิวมากเลย ฟาร์มสองก็แบบว่าเราก็สามารถอัพได้ แล้วก็อัพไป เกมคือวนลูปอยู่แค่นี้จริงๆทุกคน แต่อยากจะบอกว่า ไม้เนี่ยแบบว่าหายากมากจริงๆนะคะ คือเราฝ่าจะได้ขนาดเนี้ย เราใช้เวลาไปตั้ง เก้าวันนะคะทุกคน ไม่ใช่น้อยๆเลยนะ อยากจะบอกว่าเยอะมาก แล้วก็งงด้วย เล่นยังไงเล่นแบบไหน กว่าจะเข้าใจทำความเข้าใจยากมากเลยค่ะทุกคน โอเคค่ะ เรามาจัดโต๊ะอาหารดีกว่า ช่อง ช่องว่างเราจับคนใส่เลยค่ะ พี่ไม่มั่นใจนะว่าแบบว่า แต่พี่ก็แบบ อ่ะ พี่มีสองอย่างนะคะ ก็คือเวลาเขาหิวเขาก็มากินนะ กับแบบว่าเราบังคับให้เขามากินเลยอะไรประมาณเนี้ย ทุกคนเห็นไหม แต่เนี่ยคือพี่บังคับให้คนของพี่มากินตลอดนะ ก็กลัวแบบว่าจะเป็นลมเป็นแรงแล้วตายไปนะคะ คนสามารถแบบ ตายได้ใช่ไหม พี่รู้ว่าแบบ อาจจะหิวตายอ่ะ พี่ว่าได้นะ ใช่ไหม มัน มันต้องได้แหละ ขนาดโดนโจรสลัดฆ่ายังตายได้เลย แล้วก็มีอะไรนะ ทุกคนพี่ขอคิดแบบ พี่จะบอกแต่พี่ลืมอ่ะ อ๋อ เราสามารถเนรเทศคนออกจากเกาะเราได้แบบคนเนี้ย มันอยู่ไปก็แบบว่าเปลืองข้าวอะไรประมาณเนี้ย <laughs> ทุกคน เราก็สามารถแบบว่าไล่เขาออกจากเกาะเราได้นะคะ โดยทำการกดไปที่เขาเลยค่ะ แล้วกดไปที่เขาที่เราจะเลือกนะคะ แล้วก็กด deport นะคะ ก็คือเชิญเขาออกไปเลยค่ะ แต่เราจะเก็บไว้ทุกคนนะคะ เราจะปล่อยให้เขาเสียชีวิตเอาเองค่ะ ก็จะประมาณนี้เลยค่ะทุกคน วันที่เก้าของพี่นะ ก็จะเป็นอย่างนี้อ่ะแล้วพี่ก็จะให้มาดูนะคะบ้านเวลาเราอัพเสร็จแล้วนะคะ พี่แนะนำให้เป็นเวลสี่ก็พอนะสำหรับคนมีงบน้อยๆ เห็นไหมนี่นะคะ ก็คือบ้านหลังที่อัพเลเวลเต็ม โอ้โอ้ยอัพเลเวลเต็มแล้วนะคะ บ้านหลังนี้ ก็คืออยู่ได้แค่สองคนจริงๆนะ ก็คือถ้าสี่คนก็อยู่ได้สองคน เวลห้าก็อยู่ได้สองคน เห็นไหม แต่ทางที่ดีถ้าเราไม่สร้างเขาก็นอนอยู่ อยู่ตามเกาะเรานี่เลย ก็คือแบบว่านอนไปเรื่อยนอนไปทั่วทุกคนก็คือนอนได้นะ ก็คือที่พี่ยังไม่สร้างให้เขาเพราะว่า ไม้เราไม่ค่อยพอนะคะ เพราะว่าหนึ่งหลังก็เท่ากับบล็อก บล็อกเกาะหนึ่งหนึ่งอันนะทุกคนมันใช้เยอะนะ แล้วคือมัน มันจนนะทุกคน มันจนมากๆเลย <laughs> ไม่ได้จนธรรมดาเลยอะ โอเคค่ะ เกาะพี่ว่าเกาะพี่รูปร่างธรรมดาธรรมดาเกินไปนะคะ เดี๋ยวเราจะ ถ้าเรามีฐานะพอสมควรแล้วเดี๋ยวเราจะแยกย้ายสาขากันดีกว่าค่ะ เรามาเริ่มแยกย้ายกันตรงนี้ดีกว่า ชึบ อ่า เดี๋ยวเราจะทำเป็นแบบว่าทางเดินไปกันเลยดีกว่า ก็เป็นแนวนี้ค่ะ แบบนี้ค่ะทุกคน ทุกคนก็เริ่มหิวกันแล้วนะคะ เดี๋ยวเวลาเที่ยงแล้วเขาก็จะเริ่มเดินมากินกันแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาจับไปดูพร้อมๆกันเลยดีกว่าค่ะค่ะ เที่ยงแล้วค่ะ จะเป็นเช่นไรกันค่ะ ก็มากินอาหารแล้วค่ะ ตามที่เราจัดให้เลยค่ะ เห็นไหมคะ เหมือนมานั่งโต๊ะที่เราจัดให้เลย อาหารเราพอเหรอ เอ๊ะ เรามีสิบสี่ใช่ไหมตอนแรกอะ ก็เหมือนพอนะคะ เวลาดูนะคะ ว่าเขากำลังกินหรือไม่กินนะคะ ให้เราคลิกไปที่เหมือนเดิมค่ะ คลิกไปที่คนของเรานะคะ อึ๊บ อึ๊บ กดไม่ค่อยติดเลย ก็จะแบบว่าเลขเพิ่มขึ้นเห็นไหมคะทุกคน เห็นไหม เอ้า มือนี่ เห็นไหมทุกคน เห็นไหมเลขค่อยๆเพิ่มขึ้นให้ได้เป็นร้อยนะคะ ก็คือเหมือนว่าเพิ่มอาหารของเรานั่นเอง เพิ่ม โอ้โอ้อาอาอายฉันเริ่มหงุดหงิดแล้วนะ เห็นไหมคะทุกคนก็จะเพิ่มนะคะ แต่คุณฟาร์มของเรายังไม่มากินสักทีนะคะ น่าจะรอเวลานะคะ ก็จะวนลูปกันไปนะคะ เห็นไหมคะ ก็เพิ่มกันจะเป็นร้อยค่ะ เสร็จแล้วทุกคนก็กลับไปทำงานต่อค่ะ ประมาณนี้ค่ะทุกคน เรามีหน้าที่แค่ช่วยเหลือเขาแล้วก็บริหารเป็นเจ้าของเกาะประมาณนี้ค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะทุกคน เป็นไงบ้างคะ กับเกมนี้ ก็พี่ว่าพี่ก็น่าจะอธิบาย เข้าใจพอสมควรนะสำหรับคนที่เริ่มเล่นใหม่นะ มันมันเข้าใจยากนะทุกคน คือมันงงมากอะ่ะ มันไม่ได้งงมาก ส่วนมากมันเป็นภาษาอังกฤษเราเลยเข้าใจยาก ก็จะประมาณนี้ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ พี่คงต้องลาไปก่อนนะคะ แล้วก็ใครอยากเล่นนะคะ ใต้คลิปมีลิงก์เหมือนเดิมนะคะ สามารถคลิกเล่นได้เลยค่ะ แล้วก็ไม่แน่พี่ก็อาจจะมี อี พี สามมานะคะ เพราะพี่ยังสร้างไม่เสร็จนะทุกคน ก็คืออันนี้นั่นเองน่าจะเป็นเหมืองนะทุกคน ถ้าสร้างเหมืองเสร็จก็คงจบแล้วค่ะ ก็คงไม่มีอะไรต่อแล้วทุกคน เพราะมันมีให้สร้างแค่นี้จริงๆค่ะ เห็นไหมคะ สำหรับวันนี้พี่ก็ขอลาไปก่อนแล้วนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ บ๊ายบายค่ะทุกคน